เออได้ เออทำไมมันเหมือนขาดขาดวะทำไมมันไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่ สัญญาณเป็นไงอ่ะ สัญญาณไม่ดีอ่ะ
ครับไลฟ์แล้วครับผม
พร้อมแล้วนะครับผมมาอยู่ที่ห้องส่งของนาวที่สยามครับคืนนี้จะมีรายการพิเศษจริงๆผมเรียกว่าเป็น Digital Townhall แปลว่าจะเป็นการระดมความคิด เกี่ยวกับเรื่องการศึกษากับรัฐมนตรีศึกษาท่านใหม่ดรธีรเกียรติซึ่งจะมาที่นี่มีห้องส่งและมีผู้มาร่วมซักถามแต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือว่าเราจะไปขึ้น Facebook Live พร้อมกับให้ประชาชนทั้งประเทศทั่วโลกเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเรื่องปฏิรูปการศึกษากับรัฐมนตรีศึกษาท่านใหม่ท่านจะฟังเราและท่านก็จะบอกเราด้วยครับว่าแนวทางของท่านเป็นอย่างไร จะเปิดให้มีการซักถามว่าแนวทางอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเป้าหมายเป็นอย่างไรวิธีการไปให้ถึงเป้าหมายนั้นจะทำอย่างไรรัฐมนตรีศึกษามีเวลาเท่าไหร่ วาระหรืออเจนดาของรัฐมนตรีศึกษาธีรเกียรติจะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร คืนนี้ทุ่มครึ่งครับ ตอนนี้ผมกำลังมาทดสอบเพราะว่านี่คือห้องส่ง นี่คือกลางสยามสแควร์ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยผมมาเตรียมการอยู่ที่สยามสแควร์ และมี ป้าย มีห้องส่งมีการเตรียมการสำหรับจะอัดเทปสำหรับรายการ Timeline สุทธิชัยหยุ่นพร้อมๆกันไปฉะนั้นวันนี้จะมีเหตุการณ์อย่างน้อยสามอย่างครับคือหนึ่งคือ Event Event ก็คือจัดสดที่นี่ มาพบปะ ตัวเป็นๆกับรัฐมนตรีศึกษาที่นี่จะมีทั้งนักวิชาการด้านการศึกษาจะมีทั้งนักธุรกิจจะมีนักคิดจะมีคนที่สนใจเกี่ยวกับการศึกษาจะมีคนรุ่นใหม่ครับที่ทำแอปเกี่ยวกับการศึกษามาตั้งวงกับรัฐมนตรี ศึกษาและก็จะอัดเทปสำหรับรายการ Timeline สุทธิชัยหยุ่นที่ออกใน Nation ที วี แต่ขณะเดียวกันผมก็จะเปิดเข้าไปใน Facebook Live ครับให้ท่านผู้ติดตาม Facebook Live ของผมได้เข้ามาร่วมสนทนาตั้งคำถามแสดงความคิดเห็นเป็นครั้งแรกครับที่จะให้รัฐมนตรีผู้รับผิดชอบกระทรวงมานั่งตอบคำถามผ่าน Facebook Live ถือว่านี่คือการใช้เทคโนโลยีการใช้ โซเชียลมีเดียเพื่อให้เป็นศูนย์รวมของการพบปะหารือแลกเปลี่ยนกันสดๆเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและให้มีความลุ่มลึกกว้างขวางในการแสดงความคิดเห็นคืนนี้จะเป็นครั้งแรกครับที่มีสิ่งที่ผมเรียกว่า Digital Townhall ถ้าดูการหาเสียงของประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงนั้นก็จะมี Town Hall Meeting แต่ Town Hall นั้นเนี่ยออกทีวีเฉยๆมีคนอยู่ในห้องส่งสดๆแต่ Town Hall ของผมเป็น Digital Townhall เป็น Town Hall ที่ผ่านมาทางดิจิทัลด้วยคนอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนทั่วโลกสามารถมาร่วมตั้งวงสนทนาผ่าน Facebook Live แล้วก็จะได้อัดทีวีเพื่อไปออกในรายการทีวี จะไปตีพิมพ์ในสื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆ และท่านผู้ที่มาร่วมในห้องส่งนี้ก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกับรัฐมนตรี และก็ได้รับรู้ด้วยครับว่าคนที่อยู่ทางบ้าน เข้ามาใน Facebook Live เนี่ยร่วมวงสนทนากัน คนอาจจะเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้ทั้งสิ้น เพราะนี่แหละคือเทคโนโลยีที่จะมาช่วยทำให้การระดมความคิดเห็น มีความลุ่มลึกโปร่งใสกว้างขวาง และ engage มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ ฉะนั้นคืนนี้เริ่มทุ่มครึ่งครับ เชิญชวนท่านที่อยู่ใน Facebook ของผมเนี่ยมาร่วมทั้งฟังทั้งแสดงความคิดเห็น และมาไลค์กันเยอะๆครับ เพราะว่าจะเป็นการกระตุ้นให้ผู้รับผิดชอบบ้านเมืองนี้ต้องมาฟังเรา ต้องมารับรู้ว่าเราคิดอย่างไร ต่อไปนี้การมาเป็นรัฐมนตรีจะไม่ใช่เพียงแค่กำหนดนโยบายเท่านั้นครับ จะต้องฟังและก็จะต้องกลั่นกรองความคิดเห็นของประชาชนจากทุกภาคส่วนผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ เจอกันนะครับ ทุ่มครึ่ง เรามีนัดหมายกันนะครับ อย่าพลาดครับ เข้ามาไลค์กันเยอะๆครับ